เจริญพรคุณนัท ครับ โอเควันนี้ไหว้พระกันก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านพระไตรปิฎกเรื่องพ่อค้าที่จะทำให้ได้ทรัพย์หรือไม่ได้ทรัพย์นะครับ อยู่ตรงไหน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อันดามยังพุทธัสสะภควโตบุพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอเคครับ มีพระสูตรอันหนึ่งน่าสนใจฮะ เป็นพระสูตรที่ใกล้เคียงกับพระสูตรเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้เนาะ ชื่อ ปัทม ปาปณิกสูตร ว่าด้วยคุณสมบัติของพ่อค้าสูตรที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพ่อค้าประกอบด้วยองค์สาม ไม่อาจได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูนมากขึ้น องค์สามประการอะไรบ้างคือ พ่อค้าในโลกในโลกนี้ หนึ่งเวลาเช้าไม่ตั้งใจจัดแจงการงานให้ดี สองเวลาเที่ยงไม่ตั้งใจจัดแจงการงานให้ดี สามเวลาเย็นไม่ตั้งใจจัดแจงการงานให้ดี พ่อค้าประกอบด้วยองค์สามประการนี้แล ไม่อาจได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูนมากขึ้นฉันใด ภิกษุประกอบด้วยองค์สามประการก็ฉะนั้นเหมือนกันแล ไม่อาจบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้เจริญมากขึ้น ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เวลาเช้าไม่ตั้งใจเข้าสมาธิ สองเวลาเที่ยงไม่ตั้งใจเข้าสมาธิ สามเวลาเย็นไม่ตั้งใจเข้าสมาธิ ภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แลไม่อาจบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือทำกุศลธรรมที่ได้บรรลุแล้วให้เจริญมากขึ้น พ่อค้าประกอบด้วยองค์สามประการอาจได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูนมากขึ้น องค์สามประการอะไรบ้างคือ พ่อค้าในโลกนี้หนึ่งในเวลาเช้า ตั้งใจจัดแจงการงานดี สองเวลาเที่ยงตั้งใจจัดการจัดแจงการงานให้ดี อ่าการงานดีนะ สามเวลาเย็นตั้งใจจัดแจงการงานดี พ่อค้าประกอบด้วยองค์สามประการนี้แลอาจได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้เพิ่มพูนมากขึ้นฉันใด ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการก็ฉะนั้นเหมือนกันแล อาจบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือทำกุศล ที่ได้บรรลุแล้วให้เจริญมากขึ้น ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่งเวลาเช้าตั้งใจเข้าสมาธิ สองเวลาเที่ยงตั้งใจเข้าสมาธิ สามเวลาเย็นตั้งใจเข้าสมาธิ ภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมสามประการนี้แล อาจบรรลุกุศลธรรมกุศลธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้เจริญมากขึ้น ปัทมปาปณิกสูตรที่เก้าจบ เจริญพรสวัสดีพี่ตรงเพิ่งเข้ามาใช่ไหมเอ่ย โอเคก็
ค่ะ เข้ามาตอนเริ่มอ่าน
เริ่มอ่านเนาะโอเคก็ คุณนัทพี่ตรงได้ยินอะไรบ้างหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเรียนเชิญครับ
ก็คือ สำหรับพ่อค้าก็ตั้งใจทำงานให้ดีทั้งเช้าเที่ยงเย็น ถ้าสำหรับการบรรลุธรรมก็คือให้ ทำสมาธิเหรอคะ
ใช่ครับก็คือเจริญสมาธิภาวนานี่แหละเนาะ
อ๋อ
ฝึกสมาธิภาวนาทุกเช้ากลางวันเย็นทำสม่ำเสมอเนาะ ก็คือเพิ่มความถี่เพิ่ม คือทำสม่ำเสมอทำบ่อยๆทำเป็นประจำอะไรเนี่ย ก็จะทำให้ ได้บรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ กุศลธรรมที่บรรลุแล้วก็เจริญมากขึ้น
เจริญยิ่งขึ้น
โอเค สำหรับอาตมาได้ฟังพระสูตรนี้ทำให้นึกถึงเลยว่าเออ เราต้องจัดเวลามันให้มันทำให้มันบ่อยแหละในการปฏิบัติธรรม บ่อยที่สุดก็ อาจจะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งต่อวันสี่ครั้งห้าครั้งไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อชีวิตจิตใจของตัวเองต่อผู้คนด้วยที่ใกล้เคียงใกล้ชิด ครับ โอเคครับก็ มีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่มี
โอเค ถ้ามีเราก็จะเริ่มปฏิบัติธรรมกันเนาะเท่าที่เวลามีอยู่เนาะ ประมาณ สี่ห้านาทีสี่นาทีนะ ครับ นี่สิ่งกุศลเนาะ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอมีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิด สาธุ เจริญพร